เรียกพระอะไรนะอย่าเปียก
หลวงปู่เผือก ขุดสระเล็ก
หลวงปู่เผือก ขุดสาเล็ก สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่มีใจรักในพุทธคุณของ พระเครื่อง และก็ชอบความสวยงามในพุทธศิลป์ของ พระเครื่องเมืองไทยนะครับ วันนี้ก็มีพระสวยๆอีกองค์หนึ่งครับของเฮียเปียกบ้านนานะครับ เอามาให้ชมกัน เหรียญนี้มีการเปิดราคาไว้ให้ด้วยนะครับ เปิดไหม เปิดราคาไว้ไหมเนี่ย
นะ
เปิดราคาไว้ไหม
เปิด25,000
องค์นี้25,000นะครับ เป็น พระผง ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ ถ้าเป็นสายลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่เผือกเองก็จะทราบดีว่ารุ่นนี้คือรุ่น ขุดสระเล็กนะครับ เพราะว่าในประวัติการ สร้างวัดกิ่งแก้วนะครับ สมัยก่อนโน้นนะครับ24อะไรลุงจงจำไม่ได้แล้ว24กว่าๆนะครับ2504กว่าๆจำไม่ได้ตัวเลขด้านหลังนะครับ ลุงจงก็ไม่ใช่เซียนนะแค่ได้ยินได้ฟังก็เอามาเล่าต่อนะครับ ในการขุด ในการทำพระอุโบสถครั้งนั้นนะครับ เนื่องจากจังหวัดสมุทรปราการนี่เป็นจังหวัด ราบลุ่มติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เลยจะมี หน้าน้ำก็จะน้ำท่วมนะครับ พอดี ในการนั้นก็เลย หลวงปู่เผือกท่าน เชิญชวนญาติโยม ชาวบ้านนะครับ มาขุดสระ มาขุดดินนะครับ ทีแรกก็จะขุดดินขึ้นมาทำเป็น เนินให้มันยกสูงขึ้น แล้วก็จะสร้างพระอุโบสถนะครับ ท่านก็เลย สร้างพระผงขึ้นมา เพื่อแจก ผู้ที่มาช่วยงานนะครับ แล้วก็เอาไว้ เป็น ของชำร่วยในงานประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการ เช่าหากันมาเรื่อยๆนะครับ เรื่องพุทธคุณก็ น่าจะเป็น ในด้านอยู่ยงคงกระพันประมาณนี้นะครับลุงจงก็ ไม่มีข้อมูลที่แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ใช่เซียนนะครับย้ำเลยว่าไม่ใช่เซียนนะครับ ก็ดูเนื้อหาแล้วก็สวยดีนะครับสวยดีแล้วก็อยู่ในตลับทองฝังเพชรเลยนะครับ ก็เป็นสีสันนะครับเป็นสีสันที่สวยงามนะครับ ลุงจงก็มาฝากเพื่อนๆนะครับใครชื่นชอบยังไงก็ ทักทายมาหาลุงจงได้นะครับเดี๋ยวลุงจงจะไปต่อรองราคาให้ <laughs> เปิดไว้ที่ 25,000 นะครับเฮียเปียกบอกว่า 25,000 เจอกันนะครับ มันก็สวยอยู่นะครับสวยอยู่ เพราะว่าเป็นพระเก่านะครับ เป็นพระเก่าสมัย24 24น่าจะ2461 62ประมาณนี้นะครับ246162นี่ครับประมาณนี้นะครับจำไม่ได้ สวยครับ ถ้าเรามีพระก็มาใส่ตลับใส่กรอบอย่างนี้ก็มันจะดูสวยขึ้นนะครับสวยขึ้นเยอะเลย เพราะเดี๋ยวนี้ทองก็หาซื้อง่ายนะครับ <laughs> ซื้อทองออนไลน์ก็ได้นะ ฝังเพชรด้วยนะครับสวยครับสวยสวย ลุงจงก็ จะไปซื้ออย่างนี้นะครับมาใส่สวยดีแล้วก็ จะปลอดภัยจากโจรหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> โจรคงไม่ตาต่ำนะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับเอาความสวยๆงามๆมาฝาก หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว รุ่นขุดสระเล็กนะครับเป็นพระผงพุทธคุณนะครับ ประมาณนี้เลย สนใจยังไงก็ทักมานะครับเดี๋ยวลุงจงทิ้งเบอร์ ทิ้งไลน์ไว้ ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิป ติดต่อกันได้ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีพระสวยๆงามๆแล้วก็จะมาอวดเพื่อนๆเหมือนเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระของลุงจงเองหรือว่าพระเพื่อนๆที่ได้ พบเห็นนะครับ ตอนนี้เลยครับ